สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OnzonTour นะคะ ขณะนี้ OnzonTour พาท่านผู้ชมอยู่ที่สนามบิน Schiphol นะคะ ซึ่งเป็นสนามบินของอัมสเตอร์ดัมค่ะ วันนี้ OnzonTour จะเดินทางจากอัมสเตอร์ดัมไปสู่มะนิลานะคะ แล้วก็จะต้องผ่านสนามบินฮามาที่โดฮาค่ะ สนามบิน Schiphol ในช่วงสถานการณ์โควิดจะเป็นยังไงบ้าง เราเข้าไปชมกันดูเลยค่ะ ปกติเนี่ย Schiphol เป็น hub หนึ่งที่ค่อนข้างจะ วุ่นวาย ผู้คนเข้ามาใช้กันมากเลยนะคะ เป็นสนามบินที่นักเดินทางพากันมาเปลี่ยนเครื่องหรือว่ามาเที่ยวอัมสเตอร์ดัมที่นี่ค่ะ เราไปดู สายการบินเราก่อนนะคะ Schiphol มี 3 terminal นะคะ มี terminal 1 2 3 ค่ะ เราไปดูกันว่า flight ของเราอยู่ที่ terminal ไหนนะคะ อ๋อ ซูมไม่ได้นะคะ อยู่ด้านบนค่ะ อยู่ด้านบน 1505 โดฮาค่ะ QR 274 เช็คอินที่ช่อง 21 terminal 3 นะคะ ไปค่ะ เราไป เช็คอินกัน ร้านค้าก็ยังเปิดนะคะ แต่ไม่มีคนเลยค่ะ ก็ถ้าใคร ขาดเหลืออะไรก็มาซื้อแถวนี้ได้ค่ะ ราคาก็เหมือนข้างนอกนะคะ ไม่ได้แพงอะไรมากมาย Mag ik gaat mee?
Ja hoor, tuurlijk.
Ja, dank u wel. ช่อง 21 นะคะ 21 ตรงนู้นเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะขอตัวเช็คอินแป๊บหนึ่งนะคะ เงียบมากนะคะ ไม่มีคนเลย ขณะนี้เราเช็คอินเสร็จแล้วค่ะ เราจะเข้าไปข้างในนะคะ คือเราจะต้องผ่าน ระบบการตรวจ สัมภาระของเราแล้วก็ตม.ค่ะ ตรงนี้สแกนแค่ boarding pass ค่ะ เงียบมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ เงียบมากค่ะ ขอตัวตรวจสัมภาระนะคะ ท่านผู้ชมคะเราผ่านตม.มาแล้วนะคะ เรากำลังจะลงไปด้านล่างค่ะ เกตของเราคือเกต G ค่ะ เงียบมากเลยนะคะ ถ้าเป็นในช่วงสถานการณ์ปกติเนี่ยคนพลุกพล่านคึกคักนะคะ นี่คือด้านในสนามบินนะคะ
Information?
Information how to plan them?
Yeah.
In English?
Of course, it takes.
So how many do you give me? Because I need to give them three.
Is it for three persons? Okay.
Yes, three person. Thank you.
Here you are. And that's a free gift for you.
Thank you.
You're welcome.
That's for me, right?
Yes.
Thank you.
Thank you for buying and enjoy your flight.
Okay, thank you.
Take care.
ได้ของฝากแล้วนะคะ ตรงนี้ปกติคนจะมานั่งดื่มกันเต็มเลยนะคะ นั่งดื่มนั่งทานแซนด์วิชกันค่ะ เนี่ยปิด ขายดีนะคะ ตรงนี้เพราะว่าจำได้ว่าอาหารเขาไม่แพงค่ะ โล่งเลย ปกติลานตรงนี้มีแต่เครื่องบินมาจอดนะคะ ดูวันนี้สิคะ แทบจะไม่มีเลยอะนี่คือวิวจากBusiness Lounge ของสนามบินนะคะ มีเครื่องของ KLM เพิ่งลงมาหนึ่งลำค่ะ ท่านผู้ชมคะเป็นยังไงบ้างคะ ขากลับไปที่เกตเดินกลับไปไม่ไหวค่ะ ก็เลยต้องได้นั่งรถกลับ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ